สวัสดีครับพบกันแล้วครับช่องพังลักกี้แฟมิลี่นะครับตอนเช้าวันนี้นะครับ ก็พาลักกี้นะครับเดินออกกำลังกายนะครับ วันนี้นะครับตอนเช้าๆนะครับเนาะ ออกเดินแต่เช้าเลยนะครับ วันนี้ออกเดินแต่เช้านะครับ อาการเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแล้วตอนนี้นะครับ ผมดีขึ้นมากแล้วนะครับ หลังจากที่สองวันที่ผ่านมานะครับ อาการไม่ดีเลยนะครับ วันนี้ก็ดีขึ้นมากเลยนะครับเนาะ พาเดินแต่เช้านะครับพ่อขวัญพาเดินแต่เช้าเลยนะครับ วันนี้มาหาหลวงตาอีกแล้วนะครับ วันนี้ <laughs> หลังจากที่ไม่ได้มาหาหลวงตาหลายวันเลยนะครับ <laughs> รีบเหลือเกินลักกี้รีบไปไหนลูก รีบมากๆเลยนะครับนุ่น รีบไปไหนเนาะ ไปหากินกล้วยกับหลวงตาหรือเปล่าลักกี้ ไปนู่นแล้วนะครับนู่น มีกล้วยกินหรือเปล่า มาได้มาหลายวันนะครับนู่น เอา หาหลวงตาแขวนกล้วยไว้ให้แล้ว ไปกินกล้วยกับหลวงตาก่อนนะครับกินกล้วยนะครับหลายวันแล้วนะครับไม่ได้มานะครับมาหาหลวงตาเลยนะครับ หลวงตาไม่อยู่นะครับแขวนกล้วยไว้ให้น่าจะหลายวันนะครับดูกล้วยดำแล้ว เพราะว่าลักกี้ไม่สบายนะครับไม่สบายนะครับ ตอนนี้อาการดีขึ้นมากเลยนะครับอาการดีขึ้นมากเลยนะครับกินทุกอย่างได้แล้วตอนนี้นะครับกินกล้วยแต่ให้กินเยอะไม่ได้นะครับเนาะกินนิดหน่อยก็ได้อยู่นะครับเพราะว่าน้องเพิ่งหายดีนะครับ ตอนนี้ก็ให้กินหญ้านะครับกินหญ้าก็ดีนะมากเลยนะครับกินหญ้ากินต้นไม้นะครับวันนี้ก็จะพาเข้าป่าด้วยนะครับพาไปอยู่ในป่าก่อนนะครับไปหากินรากไม้ต้นไม้นะครับเนาะเพื่อรักษาอาการปวดท้องเจ็บท้องของน้องให้หายเป็นให้หายสนิทนะครับผม หมดแล้วนะครับขอเดินต่อนะครับหลวงตาไม่อยู่ลูกวันนี้นะครับเดินต่อแล้วนะครับ นู่น ไปนู่นแล้วนะครับ รีบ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  อ้าว ไม่รู้รีบไปเข็นที่เขากินกล้วยอยู่ทางนู้นนะครับ ไปนู่นแล้ววิ่งไปนู่นเห็นกล้วย <laughs> เอา โอเค อ้าวกล้วยกล้วยโอ้ยสวัสดีค่ะแล้วค่ะแล้วค่ะสวยสวัสดีค่ะกินก่อนสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากเลยนะครับได้กินกล้วยแล้วนะครับวิ่งนี่ <laughs> วิ่งมาเลยนะครับขอบคุณมากครับผมเอาอีกจะเอาอีกเอาอะไรลูกไม่มีแล้วนะครับไม่มีแล้วลักกี้นะครับพอแล้วหมดแล้วนะครับ หมดแล้วนะครับ
หมดแล้วครับ
<laughs> หมดแล้วนะครับเดินต่อเลยนะครับ
ไว้ตัวอื่นบ้าง
ไว้ตัวอื่นมั่งนะครับ โอ้รีบวิ่งไปเลยนะครับได้กินกล้วยนะครับ วันนี้ก็จะพาเข้าป่าอยู่ในป่าก่อนนะครับหากินรากไม้ต้นไม้นะครับ จะได้หายสนิทเลยนะครับเนาะ กินกล้วยได้แล้วนะครับกินได้ไม่เยอะนะครับกินได้นิดหน่อย ก็ดีนะครับหลวงตาแขวนกล้วยไว้หลายวันเลยนะครับ เมื่อกี้ก็มีพี่นะครับใจดีนะครับได้มอบกล้วยให้น้องได้กินด้วยนะครับเนาะ <coughs> แบบนี้น่าจะดีขึ้นเยอะเลยนะครับลักกี้ ไม่เหมือนสองวันที่ผ่านมานะครับไม่เดินเดินแบบนี้ไม่ได้เดินเร็วๆแบบนี้นะครับเนาะ จะช้าๆนะครับไปเรื่อยๆนะครับ ได้ออกเดินเล่นตอนเช้าๆทุกเช้าแล้วตอนนี้นะครับผมเนาะ ทุกเช้านะครับพ่อขวัญก็จะพานะครับเข้าป่าแน่นอนนะครับวันนี้นะครับพาไปกิน รากไม้นะครับต้นไม้นะครับใบไม้ด้วยนะครับเนาะ ก็รักษาควบคู่กับคุณหมอด้วยนะครับคุณหมอก็ให้กินยามาด้วยนะครับเนาะน้องก็ดีขึ้นมากๆเลยนะครับพ่อขวัญก็ดีใจมากเลยนะครับ แวะไปนู่นแล้วนะครับไปถูต้นไม้แล้วตอนนี้ อ้าวขอถูต้นไม้ก่อน คันคันคัน เออคัน คันคันขอถูต้นไม้ก่อนนะครับ หนูคันเหลือเกินนะครับขอถูต้นไม้ก่อนนะครับผม ได้กินน้ำด้วยนะครับมีสายยางด้วยนะครับมีน้ำด้วยนะครับ ให้น้องกินน้ำก่อนนะครับหิวน้ำหิวน้ำ เดี๋ยวมีน้ำเดี๋ยวจะขัดขี้ไคลให้ด้วยนะครับเนาะ เดี๋ยวขัดขี้ไคลด้วยนะครับนี่นะครับมีสายน้ำด้วยนะครับขัดขี้ไคลด้วยนะครับนี่นะครับ เอาถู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  ถู มันได้ถูต้นไม้หลายวันเลย คันรู้สึกคันนะครับ เสร็จแล้วครับตอนนี้เล่นดินด้วยนะครับ ไปนู่นนะครับเข้าป่าแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ไปก่อนพ่อควานแล้วตอนนี้ <laughs> รู้นะรู้นะครับไปหากินรากไม้ต้นไม้ก่อนลักกี้ไปลูกเดิน อือ เบนมา <laughs> เดินเร็ว รีบไปไหนเนาะ พาเข้าป่าแล้วรีบเลยลักกี้ หาขอไปหาถูต้นไม้ก่อนว่าขอถูต้นไม้นะครับ นี่ โอ้ยล่าเริงแล้วนะครับตอนนี้นะครับน้องล่าเริงดีแล้วตอนนี้นะครับไม่เหงาเหมือนเมื่อวัน วันก่อนที่ผ่านมานะครับ เออ โอเคไหมลักกี้ โอเคโอเค ปล่อยให้น้องครับถูต้น <laughs> ต้นไม้ไปก่อนนะครับเนาะ <coughs> อ่ะไป ไปต่อตามใจเลยนะครับตามใจ ตามสบายเลยลักกี้นะครับ เดินในทั่วป่าเลยเนาะวันนี้ รีบรีบรีบ รีบไปนู่นแล้ว เร็วเร็ว จะไปถึงไหนเนาะ โอเค เบาเบาเอา โอเครอด้วยเอา มามา เล่นดินอ่ะเล่นดินก่อน อืมดินแดง อืมนี่นี่ ขอปล่อยหน่อยนะครับวันนี้นะครับให้สบายหน่อยนะครับ หลังจากที่ซึมมาหลายวันนะครับสองวันนะครับเนาะวันนี้ก็ดีใจมากๆเลยนะครับน้องอาการดีขึ้นมากเลยนะครับผม น่าจะเป็นปกติแล้วนะครับตอนนี้นะครับเนาะเห็นการเล่นนะครับดินนะครับแล้วก็การเดินนะครับการหากินของน้องนะครับเนาะ ดินแดงทั้งตัวแล้วตอนนี้นะครับเล่นดินแดงเลยเพิ่งอาบน้ำมาเมื่อกี้เองนะครับเล่นดินอีกแล้วนะครับ เอาเอา เอาเล่นเล่นเอา คันคัน เออ คัน เอา เอาไปต่อแล้ว คันไปต่อแล้วตอนนี้นะครับ <laughs> อย่างรถก็ไปต่อด้วยนะครับผม เดี๋ยวเข้าป่าก่อนนะครับวันนี้เข้าป่า อ้าว เจอต้นไม้ก็ถูก่อนนะครับถูก่อนนะครับนี่ วันนี้มีแค่ล้อเดียวนะครับวันนี้ไม่มีสองล้อสามล้อนะครับเพราะควานให้เจอแค่ล้อเดียวก็พอแล้วตอนนี้นะครับผมเนาะกลัวหนักนะครับเพราะว่าน้องเพิ่งหายป่วยด้วยนะครับเนาะ ดูจะหากินต้นไม้แล้วครับตอนนี้ ไปต่อแล้วนู่น <laughs> เดินต่อนะครับหลังรถก็ถือไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ให้น้องลักกี้ด้วยนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ หนึ่งคอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้น้องนะครับขอบคุณมากครับผม